ใจเนี่ยไปได้
อ๋อดิฉันเล็กๆค่ะดิฉันเป็นเวลาเล็กๆเอง
<laughs> ถ้าเป็น SME ล่ะถ้าเป็น SME ที่อย่างสมมติผู้ประกอบการที่เขาอยากเริ่มทำเนี่ย
ค่ะ
ไอ้คุณภาพสมมติเขาบอกว่าอ่ะเขาได้ความปลอดภัยได้อะไรแล้วเนี่ยมันต้องลงทุนเยอะไหมครับ
ค่ะ
มันเป็น handmade ได้ไหมอ่ะพูดง่าย
handmade ก็ต้องมั่นใจว่าตัวเองจะทำได้สม่ำเสมอ
ๆอืมเป็น
เพราะว่าพอมันเป็นสินค้าที่ ขายจำนวน เป็น mass ไม่ได้เนี่ย บางที buyer จากต่างประเทศเวลาเขาสั่งซื้อเนี่ย
อืม
ก็จะรองรับไม่ได้
อืม
เราเองเนี่ยอย่างกรณีที่ดิฉันเป็น ของเล่นเป็นส่วนหนึ่งของงาน BIG and BIH เนี่ยนะคะของกรมส่งออกเนี่ยเราก็จะพบว่าผู้ซื้อเนี่ยบางรายก็จะบ่นว่าถ้าเป็นบริษัทที่เป็น
ครับ
OTOP หรือเป็นบริษัทที่ไม่สามารถที่จะทำเป็นอุตสาหกรรมได้เนี่ย
อืม
จะมีปัญหาเรื่องจำนวนที่จะรองรับเขาไม่ได้
อืม อืมมีเพื่อนฝรั่งผมเหมือนกันบอกว่าพอสั่งแล้วสั่งไม่ได้อีก
เป็นอย่างนั้นแล้วก็ความไม่สม่ำเสมอด้วยถ้าทำมือแต่ถ้าถามว่าทุกวันนี้ของเล่นทำมือกลับมาเป็นที่นิยมเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะของเล่นผ้า
อืม
นะฮะแต่อันนั้นก็จะเป็นลักษณะที่ต้องไปแมทช์กับผู้ซื้อที่ไม่ได้ต้องการจำนวน
อืม
นะคะ
แต่อย่างนี้เนี่ยถ้าฟังคุณดวงใจเนี่ยมันก็เราก็ถูกกำหนดกติกามาจาก ต่างประเทศพอสมควร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือถึงแม้เราจะมีแบรนด์ของเราแต่เราก็ยังต้อง
ก็ต้องดูคือจริงๆจริงๆแล้วดิฉันว่ามันไม่หนีหลักการตลาดเวลาการทำการตลาดเราก็ต้องดูผู้บริโภคเรา
เพราะตลาดเรายังเล็กหรือ อืม อืม
ถูกไหมฮะแล้วก็ถ้าเรามองว่าเราต้องการจะส่งไปสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม อืม
เราก็รู้อยู่แล้วว่าผู้กลุ่มนั้นจะเป็นกลุ่มการบริโภคใหญ่
อืม
ก็ต้องทำ serve mass แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประเทศที่เราคิดว่าเอ้ยเราไปประเทศเล็กๆกลุ่มนั้นก็ไม่จำเป็นเพราะงั้นมันก็ต้องดูว่าเราจะขายสินค้า
อืม
ที่ไหนขายอะไร
อืม
ขายให้ใครขายที่ไหน
อืม
เป็นลักษณะหลักการตลาด
มันก็ต้องกลับมาที่คุณดวงใจพูดเมื่อกี้ถ้าตุ๊กตุนตุ๊กตาไทยเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถขายได้บ้างไหม
ขายได้ค่ะดิฉันจะเรียนให้ทราบว่า ตัวอย่างของ OTOP ที่สามารถที่จะขายส่งออกได้
อืม ครับ
คือกลุ่มที่ทำตุ๊กตาผ้าที่ราชบุรี
อืม
นะคะในอดีตเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่
อืมอืม
ใช้ แรงงานชาวบ้านตามหมู่บ้านนะคะ
ครับ อืม
ทุกวันนี้ก็ยังใช้อย่างนั้นแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ
อืม
ที่มีประสิทธิภาพ
เขาทำยังไงครับ
ก็จะเป็นลักษณะของถ้าดิฉันเข้าใจถ้าดิฉันจำไม่ผิดเนี่ยก็จะเป็นคนที่ รับงาน
อืม
แล้วจ่ายงานให้ตาม
ก็แยกกันไปแบ่งกันไปทำ
แม่บ้าน ค่ะเหมือนก็จ่ายงานถึงหมู่บ้านเลย
กลุ่มแม่บ้านไปทำกัน
ใช่แล้วก็เป็นคนคอย
อืม
control เรื่องคุณภาพเรื่องคอยดูแลเรื่องคุณภาพเป็น
อืม
character ต่างๆเป็นตุ๊กตาที่สามารถจะขายได้ในโดยทั่วไป
อืม
นะคะจะบอกว่าตุ๊กตาไทยเลยเนี่ย ก็ขายยากเหมือนกัน
มันก็ไม่ใช่เด็กไทยนะที่ด้วยกัน
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ แล้วจะไปขายก็จะขายในแง่ของสถานที่ท่องเที่ยว
เออ
ตามแหล่งท่องเที่ยวที่มีความเป็นไทยนั่นหมายถึงว่าผู้ซื้อจะต้องเป็นคนที่มาเที่ยวเมืองไทย
หรือรู้จักคนไทย
ใช่ค่ะแต่ถ้าจะไปขายในต่างประเทศเนี่ยมันก็ต้องมีความเป็นสากลเป็นหลัก
ที่ไหนก็ตาม ก็คือต้องเซิร์ฟของเขา
ใช่ค่ะ
ตลาดของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่ไหนฮะ
สหรัฐอเมริกา
เสมอ
ก็ตอนนี้ต้องบอกว่าลดลงมาแล้ว แต่ว่าเดิมทีเนี่ยหลาย2-3 ปีก่อนยังอยู่ที่ 35%สัดส่วน
อืม
แต่หลังสุดเนี่ย9เดือนแรกของปีนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 26% ของการส่งออกของเล่นทั้งหมดของประเทศไทยแต่ก็ยังถือเป็นตลาดใหญ่
อืม อืม คนอเมริกันใช้เงินน้อยลง
ด้วยแล้วก
รูดบัตรเครดิตน้อยลง
็ ใช่ค่ะเริ่มที่จะมีวินัยในการใช้เงินมากขึ้นค่ะ
<laughs> ไม่ spoil ลูกเหมือนเดิม
ค่ะแต่ว่าก็การซื้อของเล่นให้ลูกเนี่ยถือเป็นวัฒนธรรม
อืม อืม
อย่างที่คุณสุรนันท์ว่าคริสต์มาสเนี่ยเขาจะต้องซื้อของเล่นให้ลูก
อืม อืม
เป็นวัฒนธรรมของประเทศเขา
อย่างนี้ถ้าเกิดอเมริกามันลง ยุโรปมันก็สุดโทรมสุดสุดสุดโทรมอย่างเงี้ยนะ
ยังใช่
แล้วเขาบอกว่าจีนเป็นตลาดใหญ่หรือว่าเอเชียแปซิฟิกเป็นตลาดใหญ่ของเราต้องปรับตัวยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ เราเองอุตสาหกรรมของเล่นบ้านเราเนี่ยก็มีการปรับตัวอยู่เรื่อยๆนะคะ
อืม
หลักๆเดิมทีเนี่ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและยุโรปนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเราหันไปแสวงหาตลาดใหม่มากขึ้น
อืม อืม
อย่างตลาดลาตินอเมริกา ตลาดอาเซียนเอง
อืมอืม อืม
ถามว่าตลาดในอาเซียนเนี่ย ถ้าเท่าที่ได้เดินทางมาทั่วทุกประเทศในอาเซียนแล้วเนี่ย
ครับ
ของเล่นจากประเทศไทยเนี่ยต้องถือว่าเป็นระดับ high-end
อ๋อเหรอฮะก็น่าภูมิใจนะ
ค่ะ ใช่แล้วก็มันไม่ใช่ของเล่นอย่างเดียวนะคะของสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยถ้า Made in Thailand เนี่ยจะเป็นที่ต้องการของเขามากกว่า
อืม อืม
นะคะแล้วเราก็ได้เห็นแบรนด์ของไทยเนี่ยไปอยู่ในประเทศต่างๆเหล่านั้นเยอะ
อืม อืม
นะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มทางตะวันออกกลาง
อืม
แล้วก็กลุ่มแอฟริกาที่ยังเป็นตลาดใหม่อยู่
เขาก็ให้ความสำคัญกับเด็ก
ใช่ค่ะตอนนี้ที่เรามองตลาดใหม่ตลาดหนึ่งที่เห็นชัดๆคืออินเดีย
อืม
นะคะอินเดียในแง่ของประชากรเนี่ยเยอะมาก
อืม
แล้วก็ได้เข้าไป visit ที่อินเดียเนี่ยจะเห็นเลยว่าต้องการสินค้าของเล่นเพื่อพัฒนาการเด็ก เพราะว่าในส่วนของจะว่าไปอินเดียนี่ใส่ใจกับคุณภาพ
อืม
สมองของเด็กพอสมควร
อืมอืม
นะคะเยอะเลยแหละแต่เพียงว่าคน
อืม
ช่องว่างระหว่างคนมีกับคนจนเนี่ยมันจะ
เพราะฉะนั้นระดับรายได้มันก็สำคัญเหมือนกันนะเพราะจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเราคือที่เราพูดถึงอเมริกายุโรปไม่ใช่หรือญี่ปุ่นไม่ใช่อะไรเพราะว่าเราไปที่ไหนเนี่ยเราดูค่อนข้างจะเห็นร้านของเล่น
ชัดเจน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยไปประเทศอาเซียนหรือเอเชียเนี่ยหายากเหมือนกันนะ
ทุกวันนี้ก็ยังหายากค่ะแต่เพียงว่าเราก็ต้องปรับตัวเอง
อืม แต่ประเทศไทยอะผมเห็นมากขึ้น
ค่ะ
เห็น
มีมากขึ้น
เห็นมากขึ้น
ค่ะแต่ว่าในอาเซียนประเทศหนึ่งอย่างหลังสุดที่ไปอินโดนีเซียเนี่ยเราก็เห็นมีร้านของเล่นเยอะขึ้นนะคะมาเลเซียก็เยอะขึ้น
อืม อืม อืม
แต่ว่าถ้าจะพูดอย่างในเวียดนาม ในลาวในกัมพูชาเนี่ยยังไม่เห็น
อืม
นะแต่ว่าเราเองเราก็ต้องปรับตัวว่าเราจะไปหา channel การขายในประเทศนั้นอย่างไร
อืม
ถ้าในประเทศนั้นเขายังไม่มี เขาเรียกอะไรฮะเป็น modern trade ที่จะขายของเล่นชัดเจนเนี่ย
เออ ฮะฮะ
เราก็ต้องไปดูว่าตลาดของเล่นเขาอยู่ที่ไหนอย่างอินเดียเนี่ยพอไปดูเนี่ยเหมือนตลาดสำเพ็งเลย
อืม แล้วฮะ
แต่เป็นตลาดที่ขายพวก educational toys
อ๋อ
ซึ่งเราบอกอู้แล้วเราจะขายยังไง
อ๋อนี่อันนี้ต้องไปฟัดกัน
ใช่ค่ะเราก็ต้องไปควานเอาว่าเอ๊ะเราจะเจอผู้นำเข้าได้ถูกต้องได้
พอสมควรนะ ฮะฮะ ฮะ
match กับเราหรือเปล่า
เออถ้าขายตรงโรงเรียนอะไรพวกนี้ได้ไหมเพราะในเมื่อเราเป็น education toys อย่างเงี้ย
กรณีของโรงเรียนเนี่ยก็จะเราส่วนใหญ่เราก็จะขายให้กับ distributor ที่ขายให้โรงเรียนใช่
เป็นตัวแทนของเขาอืม
เพราะถ้าไม่งั้นแล้วการขายให้โรงเรียนเนี่ยเท่ากับว่าเราจะต้องไปเปิด warehouse ที่นั่น เพราะแต่โรงเรียนก็ไม่ได้ซื้อเยอะไงฮะจะส่ง direct ถึงโรงเรียนก็กลายไปว่าต้นทุนการขนส่งสูงซะอีก
เออ เขาก็เราก็สู้เขาไม่ได้อีก
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี distributor ซื้อจากเราอะไรพวกนี้ก็เป็นอีกตลาดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ ซึ่งที่ไปอินเดียเนี่ยส่วนใหญ่คนที่มาหาเราคือ distributor ที่จะเอาไปจำหน่ายให้กับโรงเรียน
อื
เพราะเขาต้องบอกว่ากิตติศัพท์ของของเล่นจากประเทศไทยเนี่ย
ม อืม
ในแง่คุณภาพในแง่ของ มูลค่าเพิ่มเนี่ยในแง่ของพัฒนาการเด็กเนี่ยเขามั่นใจ
อืมอืม อืม
แต่ที่สำคัญคือเราก็ต้องไปศึกษากฎระเบียบ มี FTA แล้วยังมีภาษีตัวอื่นอีกไหมมีกฎระเบียบอะไรที่จะไม่ให้เราเข้าหรือเปล่า
อืม อะไรซ่อนเร้นอยู่
ใช่
ครับผมยังอยู่กับคุณดวงใจ คูห์ศรีวินิจนะครับนายกสมาคมอุตสาหกรรมของเล่นไทยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับจะคุยกับคุณดวงใจเรื่องสมาคมแล้วล่ะ ว่าสมาคมของเล่นไทยเนี่ยทำอะไรครับ
ยินดีค่ะ
ครับกลับสู่ช่วงสุดท้ายของพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับผมยังอยู่กับคุณดวงใจ คูห์ศรีวินิจ นายกสมาคมอุตสาหกรรมของเล่นไทยคุยกันเรื่องอุตสาหกรรมคุยกันเรื่องหลากหลาย สมาคมอุตสาหกรรมของเล่นไทยต้องมีด้วย
ค่ะ
ต้องมีเพื่อมาบ่นกัน
<laughs> จริงๆแล้ว
<laughs> มีสมาชิกเยอะไหมครับ
เรามีสมาชิกประมาณ110 120รายค่ะ
อ๋อคือผู้ผลิตของเล่นทั้งหลากหลายรูปแบบเลย
ต้องบอกว่า จะบอกว่าทั้งหมดก็ไม่สามารถ เพราะว่า เรามีทั้งสัดส่วนของผู้ผลิต
ครับ
แล้วก็สัดส่วนของผู้นำเข้า
อ๋อโอเค
นะคะ
คือคนใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ
อุตสาหกรรมของเล่นใช่ค่ะ
อุตสาหกรรมของเล่น จะนำเข้าจะส่งออกจะขายในประเทศอะไรก็ว่ากัน
ใช่ค่ะ
อืมคุยอะไรกันเวลาเจอกันเจอกันบ่อยไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ถ้าในคณะกรรมการเนี่ยอย่างน้อยเราก็ประชุมกันเดือนละหนละค่ะ
อืม
เดือนละหนแล้วก็มีนอกรอบกันประมาณทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
อืม อืม
บางทีมีกิจกรรมนะคะอุตสาหกรรมสมาคมเราเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยเราก่อตั้งกันขึ้นมาจากการรวบรวมตัวของผู้ส่งออก
อืม อืม
เมื่อสักประมาณ 20 กว่าปีก่อน
ครับ
นะคะว่าเรามองว่าทางกรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยจะมีการสนับสนุนพาผู้ประกอบการไปออกงานในต่างประเทศ
อืม อืม อืม
เรามองว่าถ้าเราไปกันรายบริษัทไปกันบริษัทนี้บริษัทนั้นต่างคนต่างไปเนี่ยมันไม่ได้ Impact มันไม่ได้ภาพใหญ่ของประเทศ
อืม
ก็ในยุคนายกเริ่มต้นของสมาคมตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะเรามารวมกันไหม
อืม อืม
ไปในฐานะ Thailand Team นี่เราคิดกันมา 25 ปีแล้วเมื่อ 25 ปีก่อนนะฮะก็จูงกันไป
จูง มือไปด้วยกัน อืม อืม อืม
แล้วก็กรมส่งออกเองก็มองว่าถ้าไปเราก็ไปเป็น Thailand Pavilion
อืม
นะฮะในงานแสดงสินค้าของเล่นในโลกเนี่ย
อืม
ก็ค่อยๆโตมาจาก pavilion ละประมาณ 6-7 บริษัท
อืม
โตไปถึง 10 20 30 40 บริษัท
ครับ
นะคะทุกวันนี้ก็ยังไปออกงานอยู่ที่เยอรมันแล้วก็ที่ฮ่องกง
อืม
นะคะก็จะเป็น
มันมีงานของเล่นโลกเลยใช่ไหมเหมือนกับอุตสาหกรรมอื่นๆเลย
มีค่ะมีค่ะ ใช่ค่ะงานใหญ่ที่สุด
ตายน่าสนุกจังเลยอ่ะอยากไปบ้าง
งานใหญ่ ที่สุดอยู่ที่เยอรมัน
<laughs> นะฮะ
มีทั้งหมด 12 ฮอลล์
โอ้โห
เดินกัน 3 วัน 5 วันเดินไม่หมด ถ้าเราสนใจจริงๆเนี่ยถ้าเดินกันทุกบูธเลยไม่หมด
อืม ใครมีลูกอย่าไป <laughs> แต่ส่วนใหญ่เป็น trade show
<laughs> แต่ว่า เป็น trade ค่ะ
เป็น trade show
เป็น trade only
อืม
นะคะ
เราก็ไปเรียนรู้จากเขาได้ตรงนั้น
ใช่ใช่เราก็จะได้ไปเห็นเทรนด์ของตลาด
อืม อืม
เราจะได้ไปเห็นว่าผู้ซื้อเรา มีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่นู่น
อืม แต่แล้วสมาคมถ้าอยู่เมืองไทย คุยกันอะไรกัน
หลังจากที่เรา ประสบความสำเร็จในแง่ของการพาผู้ประกอบการไปออกงานในต่างประเทศนะฮะเราก็มองว่าด้วยความที่ผู้บริโภคสุดท้ายเราคือเด็ก
อืมอืม อืม
แล้วเราก็หันมามองในประเทศเราเราก็เริ่ม หนักใจว่าทำไม เด็กไทยกลายเป็นประชากรชั้นสองของโลก
นั่นน่ะสิ
นะฮะเพราะว่าในอดีตเนี่ย
ฮะ
ของเล่นที่ไม่มีคุณภาพทั้งหลายเนี่ย
เออ
มันเป็นเราเป็นตลาดเขาอะ
ใช่ไหมฮะ
ในสหรัฐอเมริกาที่เขามีการ reject ของเล่นเหล่านี้เนี่ย
เออ
ทางนู้นก็มาขายลดราคาให้กับเรา ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เราหันมาให้ความสำคัญกับตลาดในประเทศ
อืม อืม
แล้วเมื่อสัก10 กว่าปีก่อนเนี่ยสมาคมเป็นผู้ผลักดันให้เกิดมาตรฐานความปลอดภัยของเล่นในประเทศไทย
ครับ ในประเทศไทย
ใช่ค่ะ แต่พอพูดถึงมาตรฐานความปลอดภัยในสหรัฐอเมริกาในยุโรปเนี่ย
อืม
หน่วยงานที่ดูแลคือสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคของเขา
ครับ
แต่ของเราพอพูดคำว่ามาตรฐาน
อืม
จะกลับกลายไปว่าไปอยู่กับกระทรวงอุตสาหกรรม เพราะว่า
เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมไป
เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมไปซึ่งก็จะเป็นการควบคุมดูแลคนละรูปแบบ
อ่า ก็ได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
คือได้ product development คือพัฒนาผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
แต่มันไม่ตรงผู้บริโภคไม่มีใครดูแล
คือเป็นการขออนุญาตโดยโรงงานหรือผู้นำเข้า
อืม
ว่าโรงงานนี้ผลิตสินค้าได้ตามมาตรฐาน
อืม
แต่ว่าพอสินค้าออกมาในตลาดแล้วเนี่ย
อืม
จริงๆโดยหน้าที่แล้วจะต้องเข้าไปตรวจสอบ
อืม
นะฮะแต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสินค้ามีจำนวนมาก
คือมันต้องมีอีกช่วงหนึ่งอะรับไปอะ
ถ้าจะต้องมีตรงนั้น
เหมือนหรือมีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่รับตรงนั้นไป
ใช่ ใช่ เพราะงั้นตอนนี้ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีคนผู้บริโภคในประเทศไทยจำนวนมากที่ไม่รู้ว่าสินค้าของเล่นเป็นสินค้าที่ต้องได้มาตรฐานบังคับ
สมาคมเป็นห่วงตรงนี้
เป็นห่วงมากแล้วเราเองเราก็พยายามจะทำงานในแง่ของการ PR เรามีการทำเอกสารเผยแพร่เรื่องเกี่ยวกับการเลือกซื้อของเล่นที่ปลอดภัยที่เหมาะสมเนี่ย
ฮะ อืม อืม
แจกจ่ายให้กับประชาชนเป็นระยะระยะ
อืม
นะแต่ก็เราก็เสียงเล็กนะฮะแล้วเราก็มีกำลังอยู่แค่นั้น
อืม
แล้วหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่เป็น
อืม
network กันอย่าง
ฮะ
โรงพยาบาลรามาเองเนี่ยที่เป็นดูแลเรื่องเกี่ยวกับของเล่นปลอดภัยเนี่ย
ครับ อืม
ก็พยายามที่จะช่วยผลักดันกัน